สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันกับเฮาคนตกปลาหาเห็ดพี่น้อง บ่ได้ขึ้นภูเพิงเด้พี่น้อง มาแต่เช้าอีกแล้วมื้อนี้ มาพ้อของดีแล้วพี่น้องไปไปลุ้นนำกัน
ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผมมื้อนี้ก็พ้อกันในเช้าวันที่ยี่สิบสองครับผมธันวาคมสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้องครับหลังจากบ่ได้พ้อกันหลายมื้อก็คิดฮอดอยู่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดเห็ดขอนเห็ดบดหรือว่าเห็ดลมล่ะครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็พ้อแล้วล่ะครับพี่น้องหม่องเปิดคลิปนี่แหละครับผม ขอบคุณครับพี่น้องขอนนี่เสื่องไว้เด้อครับผมจึงค่อยเหลือ
<laughs>
<laughs> รุ่นปลายขาวเนาะแม่น้ำมนต์
แม่นค่ะ ยังอ่อนอยู่เด้อค่ะนะพี่น้อง
เอา บ่เว้าหลายใหญ่ห่างครับพี่น้องพอดีสุกเอาเลยครับ
เออ ว่าสิขึ้นมาหอดพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอากระต่ามาเด้อครับผมเพราะว่าเฮ็ดเวียกพอแต่แรกก็ พากันลวงมาเลยครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
เห็นหมู่เพิ่นเก็บ ลงเมื่อก็เลยมาเลาะเบิ่งครับ พอดีซุปแซ่บๆครับรุ่นนี้รุ่นปลายขาวครับ เลาะมาสามสี่ขอนแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
บ่พอจักขอน
อุ้ยขาเห็ดใหญ่แสดงว่า
บัด ตัวนี้เอาบ่ได้เอาบ่ได้เนาะเปื่อยแล้ว
ตอนอ่อน บ่ แสดงว่าตอนอ่อนๆนี่คือสิดอกหนาขนาดเลยเด้อพี่น้อง
แม่นครับ เพราะ
ขนาดนี้ยังใหญ่นะ ขนาดมันอันนั้นนะ
มีแต่ดอกรุ่นพอดีซุปครับพี่น้อง
แม่นค่ะ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งท้องมัน นะ เขาเอิ้นปลายขาวพี่น้องนี่แบบนี้
แม่นครับ
ยังอ่อนอยู่ ซุป แบบซุปพี่น้อง กันอ่อนกว่านี้ก็แกง ผู้มาแกงก็แกง ผู้มา
แกงหรือว่าสิซุปเบิดดอกก็ได้เนาะ
ซุปเบิดดอกก็ได้ ซุปเบิดดอกสำหรับคนที่มีแขวดีๆนะพี่น้อง
<laughs> ผู้ที่มีแขวยำก็ซุปเบิดดอกก็ได้ครับรุ่นรุ่นส่ำเหรียญสิบนี่ครับพี่น้อง
แม่น
สำหรับผู้เฒ่าก็ต้องเอามาสับมาฟักให้เพิ่นซะก่อนครับพี่น้องเฮ็ดคือลาบนี่ครับผมเพราะว่าเพิ่นยำบ่ได้
ขัวในง่าใส่หอมๆพี่น้องเอ้ย
ดีที่ว่าเอามาเสื่องไว้ครับขอนนี้ <laughs>
เสื่องไว้แต่ปีกายพุ่นเด้พี่น้อง
แม่นครับ
ฉันบ่ได้เก็บเด้นี่
อ้าวบ่มีกระต่าก็ใส่ถุงนี่แหละครับพี่น้อง
เฮ็ดจั่งใด
มันมาแบบเร่งด่วนครับผม
แม่น ถุงนี่ก็ติดกระเป๋าตลอดเด้พี่น้อง
<laughs>
นะอุ้ยขาใหญ่ขนาดเนาะ
บู๊ยขนาดดอกบานยังขาอวบเนาะ
แม่นพู้นน่ะ ตอนยังอ่อนๆสิส่ำใดหมู่เจ้าว่า
อ่อนๆคือสิมีแต่ดอกแข็งๆขาใหญ่ๆ
เนาะ
ขนาดเบิ่นบานแล้วก็ยังขาบักใหญ่เลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นขอนแค้นหินหรือว่าตะเคียนหินครับพี่น้อง ภาษาบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นขอนแค้นครับ ดึงยากแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเหนียวครับ ดอกรุ่นนี้ มีขอนน้อยอีกครับนั่น แต่ว่าขอนน้อยนั้นผุไปแล้วครับ นึกว่าสิบ่ได้พอซุป
<laughs>
<laughs> ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ายากคุณพ่อบ่ค่อยสบาย
บู๊ย
ปู๊ย ดอกนี้
ขาไหม
เที่ยวหาหมอตลอดครับผม
เดี๋ยวนี้เดือนละเทื่อ ยังถือ ยัง ยัง ยังถือว่า อั่น ห่างอยู่เนาะพ่อ
แม่นครับ
จุด งวดก่อนน่ะ บู๊ย
งวดก่อนนัดเป็นนัด
<laughs>
เดือนละสองสามเทื่อ เดี๋ยวนี้เดือนละเทื่อยังไคอยู่ครับพี่น้อง จั่งว่าผมกับแม่น้ำมนต์ก็บ่ค่อยได้ลงคลิป บ่ค่อยได้ไปหาอยู่หากินเลยครับพี่น้อง คลิปใดที่ได้ลงก็คือนั่นล่ะไปหากินครับพี่น้อง
เหิงเหิงเทื่อ
<laughs> เอ้า
พอสุกแล้วบ่
ถุง ถุงนี่ก็เกือบครึ่งถุงตอนนี้
พอสุกแล้วบ่บัดนี้
ขอนเดียว อย่าว่าพอสุกเด้อ กินบ่เบิดเด้อนี่ขอนนี้ พอดีครับรุ่นนี้
แม่น พอดีสุก
แต่ว่าดอกใหญ่ๆเนาะ
แม่น
<laughs>
โอ๊ย
เสี่ยงไว้จนเจ้าของลืมครับขอนนี้ ผมมาผู้เดียวตอนนั้นก็หาบ่เห็น ใจก็อยากไปภูสูงๆกว่านี้อยู่ครับผม แต่ว่ามันไปบ่ได้ครับพี่น้อง
ติดภารกิจพี่น้องเอ้ย จั่งว่าน่ะ
เดี๋ยวต้อง กลับลงไปฉีดยาเบาหวานให้คุณพ่ออีก หาแนวอยู่แนวกินให้เพิ่นคือว่าล่ะครับพี่น้อง ผู้ป่วยเราสิไปไกลเพิ่นก็บ่ได้ครับ
บ่หาถิ่มไปไกลดอกพี่น้องเอ้ย
อ้าว เบิดพอดีครับบัดนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งขอนใหม่ครับพี่น้อง เทื่อเหลือตาเขา
ยังยังอยู่หลายขอนอยู่พี่น้องแต่มันอยู่ที่ว่าสิออกบ่แค่นั้นแหละ
แม่นครับ มันสิเหลือตาหมู่เพิ่นบ่ไปครับพี่น้องครับ โอ้ ขอนนี่ก็ดอกแห้งครับพี่น้อง มีแต่ดอกแห้ง ขอนเปล่าๆ มายามใดก็บ่ค่อยออกดอกครับขอนนี้เพราะว่าเพิ่นตากแดดครับพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยชุ่มชื้นคือหมู่เพิ่น ขอนแค้นหินตะเคียนหินคือกันครับผม นี่ก็อีกขอนหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย คือบ่มีเนาะ เห็ดสาบลาบอยู่เป็นหยัง มีแต่ขอนซื่อๆครับพี่น้องครับ ขอนยาวๆครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ออกครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง อยู่ในข้าง หน้าผานั่นครับ มีอยู่สองสามขอนครับผม ขอนอยู่ข้างล่างพุ่นครับพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นหน้าผาครับ เดี๋ยวสิพาแม่น้ำมนต์ ย่างลัดเลาะลงไปครับพี่น้อง มันมีทางลงอยู่ครับผม ไปครับพี่น้องลงไปเบิ่งกันครับ ว่าเพิ่นออกหรือบ่ออก เห็นแต่ฮอยเขาเจ้าเก็บไปครับพี่น้อง นี่ครับผมเขาดึงเอา ขอนนี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับพี่น้อง ขอนลอยครับบ่ถึงพื้นเด้อครับ ขอนนี่เพิ่นพาดอยู่กับ ก้อนหินครับพี่น้อง แม่น้ำมนต์เพิ่น เพิ่นไปเบิ่งอีกขอนหนึ่งข้างๆกันครับ มีบ่ล่ะแม่ทางนั้น บ่มีบ่ โอ้ย มันสิหมานขอนเดียวนี่บ่ปาน หลายขอนอยู่ครับจุดนี้ก็ได้ แต่ว่า บ่ค่อยออกครับพี่น้องครับ ขึ้นมาจากขอนเห็ดแล้วครับพี่น้อง เศร้างาบงาบเมื่อยนึงเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องพุ่นละครับ ปีนข้ามภูหน่วยนี้ไปครับพี่น้อง จังบ่ได้ย่างอ้อมครับ ปีนปีนข้ามไปเลยแล้วก็ลงฝั่งพุ่นครับฝั่งตรงข้าม ก็สิฮอดจุดจอดรถพอดีครับผม ไปครับพี่น้องอีกยกหนึ่งครับผม แม่น้ำมูลขึ้นคนละทางเด้อครับพี่น้อง เป่าปาก <laughs> ฮอดหลังภูแล้วครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศหลังภูครับ ทางพุ่นก็สิเป็นวิวเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งพุ่นครับ ทางนี้ก็สิเป็นพระลาน เป็นพระลานหินครับพี่น้อง พุ่นแม่น้ำมนต์ไปฮอดพุ่นแล้วครับ เหมาะแก่การตั้งแคมป์อยู่เด้อครับภูนี่ โล่งดี แปลนดีครับพี่น้อง สัมผัสอากาศหนาว ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดทางลงไปหารถแล้วเด้อครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับว่าขอนเดียวนี่ได้หลายปานใดครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่เด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่าเห็ดชนิดนี้นี่ปล่อยไว้เหิงบ่ได้ครับพี่น้องต้องฟ้าวเมื่อฮอดบ้านต้องฟ้าวลวกฟ้าวต้มรสครับเพราะว่าเพิ่นสิมีหนอนไตแหละครับนี่ เพราะเพิ่นมีตัวหนอนอยู่แล้วครับหนอนขาวๆน้อยๆนี่ครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องมีแต่รุ่นพอดีซุปครับผม เห็ดปลายขาว ดอกใหญ่ๆงามๆครับพี่น้องครับ ครับผมบัดนี้ก็สิได้พากันกลับลงมาบ้านแล้วครับพี่น้องครับสิได้ลงจากหลังภูแล้วครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องได้ซุปอยู่ครับผมซุปโอ้ย
สุบใหญ่เติบอยู่พี่น้องเอ้ย
มันใส่กับตากับเครื่องตาพุ่นละครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
จังใดก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ